สวัสดีค่ะ
มางานกับป๊าป๊าสนุกไหมฮะสนุกไหม เห็นชอบเล่นใหม่ทุกคนเลย
สีสัน
โอเค ครับ
เอาตรงนั้นไป
ทำดี
อายืนห่างๆยืนห่างๆ
ไปให้ตรงนั้นไป
งง งงพ่อร้องเพลงอะไร
โอเค อ๋อก็สนุกสนานนะคะแล้วก็เอ่อเป็นเกียรติมากๆค่ะเพราะว่าตอนนี้เขาก็มีเหมือนแบบเทคโนโลยีต่างๆ ที่มาอยู่ในเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วมันทำให้เราแบบประหยัดเวลาต่างๆในชีวิตได้เยอะนะแล้วก็เอ่อสามารถจัดสรรเวลาในการดูแลลูกนะคะลดความกังวลต่างๆได้นะคะแล้วก็คือการที่เราก็ไม่มีใครที่จะแบบว่าบอกว่าการที่มี เอ ไอ แล้วชีวิตมันจะยากขึ้น เอ ไอ ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นนะคะใน แอล จี เนี่ยเขาก็มีหลากหลายเลย ที่มีตอนนี้ที่กำลังเข้ามา ค่ะ เห็นว่ามีขวดน้ำมีนมมีอะไรข้างในได้เลยโดยที่ไม่ต้องเอ่อเปิดตู้เย็นก็คือช่วยในเรื่องของการประหยัดไฟด้วย แล้วก็มีเรื่องของเอ่อเครื่องซักผ้านะคะที่มันเป็นเครื่องซักผ้าแบบว่า แอล จี Power ก็คือ
แลบลิ้นใส่น้อง
ซักแล้วก็อบเลยในตัวประหยัดพื้นที่ด้วยนะคะแล้วก็มีเทคโนโลยี
แลบลิ้นใส่น้อง น้องแลบลิ้น
เอ ไอ ในช่วยในการแบบจัดภาพสกปรกแบบปุ่มเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าในเรื่องของแม่บ้านเนี่ยนอกจากจะช่วยในเรื่องของ <laughs> นอกจากจะช่วยในเรื่องของการทำงานบ้านแล้วเนี่ยยังช่วยลดความกังวลในหลายๆอย่างพอมี เอ ไอ เข้ามาช่วยค่ะ
ก็ประหยัดเวลาประหยัดอะไร
ใช่เราก็สามารถเรียกคืนเวลาต่างๆมาอยู่กับลูก
รักมาก life coach ของ แอล จี ตั้งแต่ในงานไม่ยอมวางเลยไหนคนไหนจุ๋ยคนไหนจุ๋ยชี้ คนไหนพุทธคนไหนพุทธ ไหนลูก
ลูกเอง
ค่ะ เรียกว่าสะดวกสบาย ใช่ค่ะหลาย ๆ อย่างอะถ้าสมมติว่ามันเอ่อทันสมัยสะดวกสบาย แล้วก็เหมาะกับยุคสมัยนี้ ช่วยให้เราแบบว่าดูแลลูกได้ง่ายขึ้นนะคะเอ่อเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายขึ้นทำให้ชีวิตประจำวันของเรามันมันลดลดระยะเวลาที่มันไม่จำเป็น แล้วเอาเวลาไปดูแลลูกพาลูกไปโรงเรียนดูคนเล็กแยกปัจจุบันยังไม่แยกร่างถ้ามันเรียกคืนเวลาได้ในหลาย ๆ เรื่องอะมันรวมๆแล้วเวลามันก็จะได้มากขึ้นแล้วมันทำให้เราจัดสรรชีวิตของความเป็นแม่ได้ดีขึ้นความเป็นพ่อได้ดีขึ้น
พ่อฝากเลย
โอเคก็คือจริงๆแล้วอะที่บ้านเราใช้ แอล จี กันอยู่แล้ว แล้วการที่มีเทคโนโลยี เอ ไอ เข้ามาช่วยเนี่ยมันทำให้ชีวิตเรามันง่ายแล้วมันก็ประหยัดเวลาแล้วมันก็สะดวกได้มากยิ่งขึ้นยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเครื่องซักผ้าอะไรเงี้ยเมื่อก่อนนี่คืออย่างที่บอกว่าเราจะต้องมานั่งแยกเสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้านี้เลอะเยอะเลอะน้อยแต่ว่าอันนี้พอมีเทคโนโลยี เอ ไอ เข้ามาปุ๊บเนี่ยคือยก เอ ไอ จัดการทีเดียวจบแล้วเราเวลาไปทำอย่างอื่นได้เลยครับ
เอออ่ะโอเคอ่ะเดินไปลูก
เดินไหม
อ่ะไป
ไปไหม
ไปลูกอ่ะ
อยากกลับบ้านยังฮะ มาทำงานกับป๊าป๊าสนุกไหมครับ
บ๊ายบายพี่พี่บ๊ายบายพี่พี่กลับแล้วค่ะ
โอเค
มีไปนอนแล้วนะ ทำไมมองแต่ลุงออฟอ่ะ
ถึงแล้วถึงแล้วไลน์ไปหาลุงออฟเลยลูก
อื
ไปเดินเอาไปลูก
ม เดี๋ยวน้องเดินไปหาขวาฮะขวาอยู่ไหนเดิน
เอาไปไปไปเดิน